สวัสดีครับ ผมกอย shellcolor นะครับ วันนี้จะมาส่งรถ bmw e สามหก นะครับ วันนี้มีลูกค้าคุณโป้มารับรถแล้ว เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของเขากันครับว่าเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณโป้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นเห็นรถแล้วรู้สึกไงบ้างครับ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
สวยงามมาก ถูกใจ ถูกใจมาก ตรงมันตอบโจทย์ มันตอบโจทย์จากตอนแรกที่อยากได้สีแดง อยากได้สีเดิมไม่อยากเปลี่ยนเล่ม อยากได้สีเดิม แต่ว่าอยากให้สีมันเข้มขึ้นหน่อย
อืม
ก็ทางอู่ที่กองก็ช่วยแนะนำให้จนออกมาเป็นสีเนี้ย พอมาเห็นรอบนี้คือโดนใจมากครับ ตอบโจทย์อะมันตอบโจทย์เราครับ
อืม เนี่ยอันนี้รถคันนี้คือบิวให้ทุกชิ้นนะ
ใช่
เป็นไง ดูแล้ว
สุดอะ
สุดไหม
สุด
กันชนหน้านี่ตอนที่มานี่แตกแตกมาหลายหลายจุดเลยนะนี่พี่เชื่อมให้ใหม่อืมลอกสีทำให้ใหม่ทั้งคันเชื่อว่าลืมสภาพตอนมาไปแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม อืม
จำได้แต่ตอนนี้แล้วว่ามันสวย
แล้วก็มัน แล้วพี่กรณ์ส่งมาให้ดูขั้นตอนนะ
อืม
คือทำอย่างเนียน ทำเอามันอะทำสุดเลย
ทำเอามันใช่ เจออะไรไม่สวยพี่บิ้วหมด
ใช่
เพราะว่าพี่รู้ไงว่ารถคันนี้เดี๋ยวโป้จะต้องเก็บไว้ใช้อีกนานไง
ใช่ใช่
พี่ก็เลยตั้งใจทำให้
อืม
นี่โลโลโก้เมื่อวานถ่ายถ่ายลงเพจไม่มีโลโก้ใช่ไหมเนี่ยพอโป้ซื้อโลโก้มาใหม่เห็นปะ
อืม เจออะไร
ใส่ไปปุ๊บรถก็ใหม่เลย ถ้าเกิดใส่โลโก้เก่ามันก็จะเก่าไง
อืม
อืม เนี่ย ใส่แค่นี้พอแล้วเนี่ย ที่เหลือโชว์สีเอา อืม แล้วถ้าเกิดสมมติ อันนี้เดี๋ยวถามต่อ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเพื่อนๆถามโป้ว่าจะทำสีที่ไหนดีจะแนะนำ
ครับ
shellcolor ไหม
แนะนำครับ แนะนำลองมาดูครับ คือมันเนียนแล้วก็คุ้มค่าเอาง่ายๆคือคุ้มค่า สวยงามแล้วพี่กรณ์เนี่ยเนียนทุกจุดอย่างที่บอกไปนะ คือทำเหมือนรถตัวเอง คือสมมุติถ้าสมมติเรารักรถอะนะ ก็อยากให้คนที่มาดูแลรถเราอะ
อืม
รักเหมือนเราอย่างนี้
ครับ
feeling มันต่างกันยังไงกับคนที่แบบทำอู่ปกติกับคือคนที่รักรถอะเหมือนรถเราเราก็ทำเต็มที่นะ
อืม
แนะนำครับ คุ้มค่าแล้วก็เนียนทุกจุด
ครับผม ก็ยังไงขอบคุณโป้มากนะครับยังไงขอให้มีความสุขกับผลงานที่ร้านครับ
ขอบคุณพี่กรณ์มาก
ครับสวัสดีครับครับ